อาเชิญเลยครับพี่บุญธรรมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับทีมงานกันรอ
ครับผมมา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 อ่ะเขาเลยครับเขาเลย
โอ้ ทีมงานมาหลายเด้อครับมื้อนี้
ครับผม
FC ครับ
อ่ะเขาได้ปะครับ
พี่บุญธรรมนำโชค
เอามองเขา
บ่าวแอมเลาะทุ่งครับมาหลาย
มา
ขาเข้ามาเอามาเอาเข้ามา
ครับ พ่อเทืองเมืองอุบล
ยับขาของ
อืม
บ่เป็นหยัง
เอาช่องไลฟ์คนนะคะ
ครับผม มาเลยครับ
FC
เอาเว้าสู่ FC ฟังหนะครับพอหยังคือโหดลายคือเหี้ยมแท้
ฝันว่าหมู่ขับรถชนกันนะ
ครับ
ขับรถสิบล้อชนกัน
อ่าถูก
ชนกันตาย
ครับ
ตายทั้งสองในรถสิบล้อ
ในรถสิบล้อนั่น
แม่น
ครับ
แล้วก็คันนั้นก็ตายคือกัน ตายสองคือกัน
โอ้
สิบล้อ
บอกง่ายๆอยู่นี่บอกคือตายซีเลยแม่นบ่
ตายสี่เลย
สิบล้อปะทะปะทะกัน
แม่น
โอ้ครับ
บ่เหลือแล้วเนาะ
บ่อยู่แล้ว
รถใหญ่ก็รถใหญ่
ตาย
โอ้
เนาะ
สี่
ตายสี่เลย
ครับ
แม่น
ครับ เอาต่อเลยพ่อ
แล้วบัดนี้ก็ผีก็มาเต็มเฮือนเต็มซ่านเนี่ยจักว่าผีมาแต่ทางใดต่อทางใด
อืม
เออผีปอบผีหยังก็มาจั่งใดจั่งผีจั่งมาหลายแต่ว่าซั่นดอก
อืม
ครับ
เออมาในเฮือนหลังนี้ล่ะ มาประชุมกันเพิ่นว่า
โอ้
เออมาประชุมกันมาให้เลขให้เบอร์เพิ่นว่า
ครับ
เออเพิ่นมาประชุมกัน มาเต็มเฮือนเลย
โอ้ยมาแล้วครับผมคุณโอ้ยเขาเจ้าตื่นเขาเจ้าตกใจครับผมโอ้ย
เออ ครับ
มาเต็มเฮือนเต็ม
โอ้
อืม
ซ่าน
โหเป็นตาญาติแท้
อืม
ผีก็ได้มาหลาย
โอ้
อืมผีมาหลายแฮง
เดี๋ยวครับ ขับรถสิบล้อปะทะกันชนกันนี่ เป็นแนวไหนครับเว้าเป็นที่ละขั้นตอนก่อนครับพ่อหยังครับ
ขับรถสิบล้อชนกันก็ตายทั้งตายทั้งสองด้านเลยนะ
โอ
ตายทั้งส้องคันเลย
ตายทั้งสอง
แม่น
ครับ
คันเลย
สี่คนบอกง่ายๆ
สี่คน
อื
อืมครับ
ม
มาทางนั้นก็สองทางนี้ก็สองนะ
ครับ
ครับ
<laughs> ตายทั้งทั้งสี่นะ
ครับตายทั้งสี่เลย
ทั้งสี่เลย
อันนี้เป็นเป็นหมู่พ่อหญิงบ่ครับที่ขับรถสิบล้อนี่
แม่น หมู่หมู่ หมู่ครับ
โอ้เป็นหมู่พวกเพื่อนฝูงกัน
อ่าเพิ่นว่าสิมาหานี่ล่ะ
อืม
มาปะทะกันพอดีนะ
โอ
ปะทะกั้บสิบล้อทั้งสิบล้อปะทะกัน
โอ้แสดงความเสียใจนำเด้อครับผม
อ่า เพิ่นว่าสิมาเล่นบ้านนำนะ
ครับ
ครับ
มาหาพ่อหญิงเพิ่นน่ะคือฮอดแฮงเพิ่นว่า
ในความฝันนั่น
ครับ
ในความฝัน
ครับ
โอ้โอ้ในความฝัน
ในความฝันฝันซื่อๆมันแม่นความจริงบ่
ฝันซื่อๆ
อืม
ล่ะ
บ่แม่นความจริงความ
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
โอ
ฝัน
ความฝัน
ค้วามฝัน
ครับ
ความฝัน
ครับ
ครับ
อืมฝันก็ว่ามันเป็นคือความจริงนะมันก็บ่แม่นความจริงมันฝันเนาะ
ครับ
อ่ามาตื่นขึ้นหัวขึ้นห้วยฝันตัวนี้ว่ะอ่ามันสะเดิดขึ้นนะฝันตัวนี้ว่ะ
อืม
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 เพิ่นบอกเลขอยู่บ่ล่ะครับพ่อหยัง
เพิ่นให้เลขสามตัวสองตัว
ไผไผให้ครับพ่อหยังไผให้
ไผไผให้
อันนั้นหมู่ผีเพิ่นนั่นล่ะ
โอ
หมู่ผีเพิ่นนั่น้ขับรถแหกโค้งนี่
ครับครับครับ
แม่น
โอ้
เพิ่นแหกโค้ง
บอกง่ายๆคือ
ชนกันชนกันก็ลงแหกโค้งนะ
เดี๋ยวผมขอบอกง่ายๆจะให้บอกให้พี่น้องเข้าใจจักหน่อยก่อน พ่อหมู่พ่อหญิงนั่นจะมาหาพ่อหญิงขับรถสิบล้อมา
แม่น แม่น
ผ่านมามาชนกับรถสิบล้อคือกันตายทั้งหมดสี่คน
แม่นมาประ ตายสี่คน
หลังจากนั้นมาเพิ่นก็เลยมาชุมนุมกันอยู่บ้านพ่อหญิงนี่บ่
มาประชุมนุมกันอีก
โอ
ผีผีสุดสุดหนึ่งมาประชุมกันอีก
้ โอ้หลังที่ตายแล้วมาชุมนุมกันอยู่บ้านพ่อหญิง
อ่า แม่น
มาฮอดบ้านพ่อหญิงอยู่แต่มาเป็นผี
แม่น
โอ้เอาเอาเข้าใจเนาะครับผม
ผีปอบผีหยังก็มานะ
โอ้
ผีปอบก็มาอีก
แม่น
สมเป็น
โอ้
มาขึ้นเลีย
ประท่าน
คือมาหลายผี
หน้าเลียตา
ขึ้นทับร่างเลียหนาเลียตาอีก
แท้น้อ
แม่น
หลายผีแห่งเนาะ
ว้าย
โอ้ย
มาหลายผียังวะ
กินตับหวานที่นั่น
มาปะทะกัน
เออ
แนวคนโสดเนาะครับ
แสดงว่า โอ้
มาปะทะกันพอดีนะ
เอาเอา
โอ้ย
ผู้ชายแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแต่ผู้ชายผู้หญิงล่ะ
ผีผีปอบเนี่ยเป็นผีผู้หญิงครับ
อืม
ที่มาขึ้นเลียหนาเลียตาเลียขาเลียแข้งนี่
แม่น เออมาเลีย
อืม
จกกินตับพอหยังนี่
หน้าเลียหยัง
คนโสดนี่ครับ
อืม
มันเคยมา
เคยมาหานะอ่าเพิ่นมาหาเรื่อยล่ะอ่า
คุณพ่อพอนี่ครับ
ว่าหน้าผี
เพิ่นก็มาให้เลขพร้อม
เอาเอาผีตายหงให้ก่อนครับเพิ่นให้สามตัวตัวไหนครับพ่อหยัง
เพิ่นให้481
สี่แปดหนึ่ง
แม่น
โอ้
อืมเพิ่นให้481
ครับ
เพิ่นได้บอกหยังอยู่บ่คะเพิ่นให้เลข
เพิ่นว่าให้ขายหน้าซื้อเลยเพิ่นว่าได้งวด
โอ
โอ้้
ขายหน้าซื้อโลด
ไปขายนาซื้อ
ขายหน้าฟาด
แม่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
เลย
ซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามเนี่ยพ่อหญิง
ฮะ
ขายหน้าซื้อโลดว่าสั่น
FC เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าพ่อหญิงนี่เป็นหยังคือว่าจะขายหน้าซื้อรถบ่แม่นขายเบิดหรือบ่ว่าซั่น
บ่
มีหน้าหลายปานได้พอ
หน้าร้ายหน้า
อืม
หน้า
แต่ว่าบ่เบิดเด้
ร้าย
มีแน่อยู่หน้า
หน้าหลายเด้หน้าเพิ่นเพิ่นขายอะไรเพิ่นขายให้เดียวหรือว่างานเดียวนี่ก็
ไร่หนึ่งสองก็พอแล้ว
ซื้อก็บ่เบิด
โอ้
อืม
พ่อมีหน้าจักไรค่ะ
อู้หน้าเพิ่นหลาย
หน้าสิบกว่าไร่อยู่
นะ
ครับ
โอ้
ขายทีละงานจังได๋สิเบิดง่าย
โอ้เนาะ
บ่หมดง่ายดอก
อืม
แนวงานหนึงมันถึงๆเนาะบ่าวแอมเนาะ
โอ้ยงานหนึ่งตึกๆขาย
งวดวันหนึ่งก็เข้าอยู่ได้ล่ะ
เข้าอยู่บ่พ่องวดนึงหั่น
เอาตัวใดพ่อ
เข้าหกสอง
จังซั่นติล่ะครับผม
โอ้เขาหกสอง
สองหกหกสอง
ครับ
ค่ะ
อืม งวดที่แล้วนี่บ่
ได้มาจังไดงวด
งวดที่แล้ว
ครับ
ที่แล้วพ่อ
ผันนี่ละ
สองหก
อืม
ผันแล้วผีมันบอกคือกันล่ะ
หกสอง
ค่ะ
อืม
ก็เลยซื้อสามหกสองหกนะ
อืม
สองตัวเท่านี้
อืม
เท่านั้น
ครับ
บาดนี้เพิ่นมาบอกตัวไหนล่ะครับ อัน
หลังจากที่บอก 481แล้วแม่นบ่บ่าวแอม
ผีปอบนี่ แม่นครับแม่นครับ
เอาต่อแล้วพ่อ
ก็หกหกสามเลขล่าง
ได้มาแล้วหกสาม
แม่น
อืม
63ไผบอกพ่อ
สามเลขล่าง
ผีคือกันล่ะ
ผีหยังพ่อหยัง
ผีคือกันอีก
ตัวนี้ผีปอบบอกเลย
โอ
ผีปอ้บ
ผีปอบ
แม่น
อ้าวโถ
งวดนี้ผีปอบบอกบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่น
มีผีปอบ ผีกระสือ ผีกระหัง
อืม
แม่น
อืม
ผีตายโหงบอก
ผีตายผีตายโหง
ผีตายโหง
เออ
ผีตายโหงนี่บอก 481
ผีไห้ผีหน้า
แม่น
แต่ว่าผีปอบนี่บอก
หกสาม
หกสาม
63 อืม
ศูนย์รวมแล
คร้บทุกผีอีหลีเนาะพ่อหยังเนาะ
วครับ
แม่นบางหนึ่งมันออกของผีไตโหงเพิ่นให้สี่แปดหนึ่ง
ครับ
เออเพิ่นให้ขายหน้าซื้อเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นแม่นงวด
แม่นสี่
สี่แปด
นี้ละ
แปดหนึ่ง
หนึ่ง
อืมหนึ่งสิงหาเนี่ย
สี่แปดหนึ่ง
ผีฝรั่งก็เคยมาบอกเลขแล้วล่ะเด้
อืม
เออถูก
พอยังนี่ผีฝรั่ง
ครบทุกผีเนาะคุณพ่อ
เพราะว่าอันเพิ่นมีญาติพี่น้องได้ได้แฟนต่างประเทศได้แฟนเป็นฝรั่ง
แม่นแม่น อืม คันเพิ่นมาซ้ำอีกก็เป็นว่าเข้าเป้าเลยนะ
มาบอกก็แม่น ครับ อืม
อืม
งวด
อืมค่ะ
มาซ้ำให้เลย
แม่น
ขายหน้าเลย
บางหนึ่งบางหนึ่งเพิ่นมาให้ลาลานะ
อ๋
ค่ะ
อืมครับ
ให้ลาลาให้สองหกสามหกเพิ่นว่า
อ
ในสองตัว
เออซื้อ.